มาพบกันต่อไปใน Cor Competency ตัวที่สี่นะครับ Cor Competency ตัวที่สี่ มีชื่อว่า มีความเป็นมืออาชีพหรือ Professional ความเป็นมืออาชีพครับ ง่ายๆผมเชื่อว่าทุกคน รู้อยู่แล้วครับความเป็นมืออาชีพคือ ต้องรอบรู้ รอบรู้ทั้ง ภายในภายนอก ต้องรอบรู้เรื่องของเศรษฐกิจสังคมการเมือง ต้องไขว่คว้าหาความรู้ตลอดเวลาต้องรอบรู้ทั้งภายในก็คือเรื่อง vision mission ของธนาคาร รู้เรื่องของ milestone ธนาคารรู้เรื่องแผนธุรกิจของธนาคารรู้เรื่องแม้คู่มือวิธีปฏิบัติที่เราดูแลอยู่ที่เรากำลังทำงานอยู่ รู้เรื่องแม้กระทั่งรายละเอียด ต่างๆของ วิธีปฏิบัติต่างๆ รวมถึงกระทั่งรอบรู้ อาทิเช่น การพัฒนาชนบท การยั่งยืน เศรษฐกิจฐานราก นะครับนี่คือสิ่งที่ จะต้อง รอบรู้มีความเป็นมืออาชีพ โดยเฉพาะสิ่งที่ เกี่ยวข้องกับ งานธนาคาร เกี่ยวข้องกับลูกค้า เราจะต้อง เพิ่มเติม ไขว่คว้าหาความรู้ ตลอดเวลาและต่อเนื่องและถ่ายทอดอย่างต่อเนื่อง นะครับเมื่อมีองค์ความรู้แล้ว สิ่งที่จะต้องตามมาก็คือเรื่องของการ ขับเคลื่อนนำองค์ความรู้ที่มีนั้น ขับเคลื่อนสู่เป้าหมาย ขับเคลื่อน เพื่อให้ได้งานมีคุณภาพ เป็นไปตามกำหนดระยะเวลา นี่คือสิ่งที่ความเป็นมืออาชีพจะต้องแสดงออกมานะครับรู้อะไรบ้าง อาจจะต้องรู้สภาวะ ปัจจุบันที่มากระทบกับธนาคารแล้วธนาคารมีสิ่งใดมีผลิตภัณฑ์ใดที่ สามารถจะตอบสนองลูกค้าได้หรือมีผลิตภัณฑ์ใดสิ่งใดที่เรายังไม่ตอบสนองกับตัวกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้แล้วองค์กรเรา จะ พัฒนาหรือปรับปรุงคิดหาวิธีการกระบวนการใหม่ๆอย่างไรเพื่อมาตอบสนองลูกค้าได้ นะครับนี่คือเรื่องของความเป็นมืออาชีพ ยกตัวอย่างเช่น เกิด ภาวะโควิด สิบเก้า นะครับเกิดความเดือดร้อนนะครับเราก็ต้องรู้แล้วครับว่าเอ๊ะเกิดความเดือดร้อนนั้นเกิดจากอะไรเกิดจากโรคระบาด นะครับแล้วมากระทบอะไรครับ เศรษฐกิจ เกิดภาวะ เงินฝืด เกิดภาวะตกงาน นะครับเราต้องรู้นะครับรู้แล้วก็ต้อง ตอบสนองครับ ตอบสนองอย่างทันท่วงที โดยมุ่งสู่เป้าหมาย มุ่งสู่เป้าหมายครับ ตอบสนองคือเมื่อคาดการณ์แล้วว่าลูกค้าเกิดความเดือดร้อนนะครับ เราสามารถใช้องค์ความรู้ของเราได้นะครับ เช่น มีลูกค้าตกงานจากโควิด สิบเก้า หรือทายาทลูกค้าตกงานจากโควิด สิบเก้า เราสามารถใช้องค์ความรู้เรานะครับ ไปอบรมให้ความรู้กับลูกค้ากับ New Gen หรือกับ Smart Farmer ให้ได้องค์ความรู้ใหม่ๆ เช่นความรู้ในการประกอบอาชีพ เช่นความรู้ในทำเกษตรปราณีต ความรู้ในทำการเกษตรปลอดสารพิษ ความรู้ในการทำการเกษตรทำอาหารแบบปลอดภัยนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้นำองค์ความรู้นั้น มาตอบสนองลูกค้า โดยมุ่งสู่เป้าหมายธุรกิจ โดยมุ่งสู่เป้าหมายธนาคาร โดยมุ่งสู่เป้าหมายสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้านะครับ เมื่อเราให้องค์ความรู้ เรารู้แล้วว่าลูกค้าเกิดการตกงานจากการระบาดของโควิด สิบเก้า กลับบ้านมาช่วยพ่อแม่ทำการเกษตร เราสามารถตอบสนองได้ครับ ให้เงินทุน เพื่อตอบสนองลูกค้าครับ ไปประกอบอาชีพ ยามตกงานกลับมาอยู่กับพ่อแม่ ให้เงินทุนเพื่อทำการเกษตรแบบใหม่ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการเกษตรของตนเอง หรือแม้กระทั่งให้เงินทุนให้กับลูกค้าเกษตรกร ที่เป็นลูกค้าของเราอยู่แล้ว ในการไปปรับปรุงหรือพัฒนาการผลิตต่างๆนะครับ มันตอบสนองอะไรก็ตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า เมื่อเราทำไปแล้วสิ่งที่ได้กลับมาครับ เมื่อลูกค้าได้เรื่องของรายได้ที่ดี การกินดีอยู่ดี ก็จะตอบสนองเป็นผลประโยชน์กับองค์กรครับ ที่จะได้ผลประโยชน์ในด้านเรื่องของการจ่ายสินเชื่อ ในด้านเรื่องของการจัดการหนี้ ในด้านเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้า ในด้านของการให้บริการที่ดี รวดเร็ว เห็นไหมครับ นี่คือพฤติกรรมที่ธนาคารต้องการจากพนักงาน หลายๆระดับทุกๆระดับเลยนะครับ ถ้าสรุปพฤติกรรมอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของการรอบรู้ธุรกิจและมุ่งสู่เป้าหมายนะครับ มาดูคำนิยามครับ คำนิยามของความเป็นมืออาชีพ มุ่งมั่นรับผิดชอบต่อบทบาทและหน้าที่ของตน เป็นผู้นำในการบริหารจัดการทรัพยากรองค์กร เพื่อให้บรรลุเป้าหมายและเกิดผลสัมฤทธิ์สูงสุด คาดการณ์และบริหารความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต รวมทั้งมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจของธกสและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่อง เช่น ความรู้ด้านธุรกิจธนาคาร เศรษฐกิจฐานราก การพัฒนาชนบทยั่งยืน สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการปฏิบัติงาน ตลอดจนหมั่นพัฒนาตนเองอยู่เสมอ นี่คือคำนิยามครับ แล้วก็ทรัพยากรในการบริหารทรัพยากร เราก็ต้องรู้ครับ ทรัพยากรหลักๆของธนาคาร ขององค์กรมีอยู่สามประเภทนะครับ หนึ่ง งบประมาณนะครับ สอง อุปกรณ์ต่างๆ สถานที่ และสามครับ สิ่งที่เราจะต้องบริหารเป็นอันดับต้นเลยนะครับ คือเรื่องของทรัพยากรมนุษย์ บริหารทีมงานครับ ให้เกิดมีองค์ความรู้ใหม่ๆ ตลอดเวลา เพื่อนำไปตอบสนองลูกค้าได้อย่างทันท่วงที ให้เกิดการทำงานเป็นหนึ่งเดียวกัน รวมพลังร่วมใจกัน ในการทำงานเพื่อตอบสนองลูกค้านะครับ นี่คือเรื่องของความเป็นมืออาชีพ และพฤติกรรมย่อย สองพฤติกรรมที่ผมพูดไปแล้ว ก็มีเรื่องของการมุ่งมั่นสู่เป้าหมาย มุ่งมั่นสู่เป้าหมายก็คือเรื่องของแสดงออกถึงความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติงานให้ดีหรือเกินมาตรฐาน คำนึงถึงคุณภาพงาน รวมถึงการสร้างสรรค์พัฒนาผลงาน หรือกระบวนการการปฏิบัติตามเป้าหมายที่ยากและท้าทายได้สำเร็จ เกินเป้าหมายครับ ให้ดีเกินเป้าหมาย เกินมาตรฐานคืออะไรนะครับ เช่น เป้าหมายในการให้สินเชื่อลูกค้านะครับ เป้าหมายเราบอกว่าจะต้องปล่อยสินเชื่อให้ได้ภายใน เจ็ด วัน ถ้าเราบริการลูกค้าดีครับ เราอาจจะสามารถอำนวยสินเชื่อลูกค้าได้ภายใน หนึ่ง วันหรือ สอง วัน หรือถ้าเห็นว่าสามารถอำนวยได้ก็อาจจะได้ภายในครึ่งชั่วโมง โดยตอบสนองผ่านสินเชื่อ A-Cash นะครับ นี่คือมุ่งมั่นสู่เป้าหมายให้เกินมาตรฐานนะครับ แล้วก็รอบรู้ธุรกิจแหละครับ ความหมายคือมีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจของธกสและอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง เช่น ความรู้ด้านธุรกิจธนาคาร คู่แข่ง ความรู้ด้านเศรษฐกิจฐานราก การพัฒนาชนบทยั่งยืน รวมถึงประยุกต์ใช้ความรู้ในการปฏิบัติงาน ตลอดจนหมั่นพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ นี่คือความเป็นมืออาชีพที่ส่งมอบผ่านพฤติกรรมที่ธนาคารต้องการให้แสดงออกมา มีอยู่สองพฤติกรรม มุ่งมั่นสู่เป้าหมาย พฤติกรรมที่แต่ละระดับจะแสดงออกมา ถ้าเป็น สี่ถึงเจ็ด แล้วครับ พฤติกรรมที่แสดงออกมาก็คือเรื่องของรับผิดชอบในงานในหน้าที่ที่ตนเองปฏิบัติ อธิบายขั้นตอนได้อย่างชัดเจน และจัดลำดับความสำคัญของงานได้ เห็นไหมครับรับผิดชอบในงานที่ตัวเองทำ จัดลำดับความสำคัญของงาน เพราะตนเองจะต้อง ปฏิบัติงานจะต้องทำงาน งานไหนจะต้องรู้ว่าทำก่อนงานไหนรู้ว่าสามารถทำหลังได้ นะครับนี่คือ สี่ถึงเจ็ด แต่วันนี้เรามาสอบเป็นหัวหน้างานครับ เป็น แปด และ เก้า ซึ่งเป็นหัวหน้างานเบื้องต้นพฤติกรรมที่แสดงออกมาคือ แสดงความรับผิดชอบในงานของตนและของทีมเพื่อให้ประสบผลสำเร็จ เป็นผู้นำทีมและให้คำแนะนำทีม เห็นไหมครับ ภาพรวมคือแสดงความรับผิดชอบในงานให้คำแนะนำทีมและเป็นผู้นำทีม เป็นคนสื่อสาร เป็นคนโน้มน้าวให้ทีมออกไปปฏิบัติงาน เพื่อ ให้ได้ตามเป้าหมาย สื่อสารอะไรครับเช่น เชิญชวนทีมงานให้รู้เข้าใจว่าจะต้องทำปปนยั่งยืน ให้เขารู้เห็นเป้าหมาย เพื่อให้เขามีความรับผิดชอบในงาน และออกไป action ครับเพื่อทำงาน โดยผ่านการที่เราเป็นผู้นำเป็นคนคอยกระตุ้น และเราสามารถให้คำแนะนำทีมได้ตลอดเวลา นี่คือคำนิยามของ แปด และ เก้า และถ้า สิบ แล้วครับ ในการเป็นมืออาชีพมุ่งมั่นสู่เป้าหมาย สิบ ก็คือให้แสดงพฤติกรรม ขับเคลื่อนและกระตุ้นทีมงาน เพื่อการเติบโตของธุรกิจ และก็ดูแลติดตามควบคุมการทำงานของทีมงาน ขับเคลื่อนและกระตุ้นควบคุมติดตาม กำกับงาน เห็นไหมครับเข้ามา wording เดิมที่ผมให้ไว้บ่อยๆก็คือ wording ของ ควบคุมกำกับติดตามแนะนำเพราะว่า ท่านเป็นผู้บริหารแล้วนะครับไม่มีคำว่าลงมือทำไม่มีคำว่าลงมือปฏิบัติ มีแต่การกระตุ้นมีแต่การส่งเสริมมีแต่การควบคุมกำกับติดตามแนะนำ นะครับนี่คือ wording ของการมุ่งสู่เป้าหมาย และอีกพฤติกรรมครับคือเรื่องของการรอบรู้ธุรกิจ นะครับถ้า สี่ถึงเจ็ด ก็คือจะต้องใฝ่รู้มีความเข้าใจสามารถเชื่อมโยง ความเข้าใจได้ ใฝ่รู้อะไรครับเช่นเพราะ สี่ถึงเจ็ด จะต้องเป็นคนพบปะลูกค้าจะต้องเป็นคนอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าจะต้องเป็นคนบริการลูกค้าเพราะฉะนั้นจะต้องรอบรู้ใฝ่รู้คู่มือวิธีปฏิบัติต่างๆเพื่อตอบสนองในการให้บริการลูกค้า นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลใฝ่รู้ รอบรู้เพื่อตอบสนองลูกค้าเพราะท่านคือด่านหน้าที่จะต้อง ให้บริการลูกค้า การให้บริการลูกค้า อย่างเน้นย้ำอยู่นะครับว่าคือ กลุ่มลูกค้าหรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหกกลุ่มนั่นเองนะครับถ้าเป็นแปดและเก้าแล้วครับพฤติกรรมที่แสดงออกก็คือเรื่องของ ติดตามเพิ่มพูนให้ความรู้ให้คำแนะนำในทีมงานเพื่อนำไปตอบสนองให้กับลูกค้า และสื่อสารโน้มน้าวให้ทีมงานเข้าใจเพื่อตอบสนองลูกค้าได้อย่างดีได้อย่างทันท่วงที เห็นไหมครับเป็นเรื่องหลักๆเลยเป็นเรื่องของการให้คำแนะนำ แล้วก็สื่อสาร ให้ทีมงานนำไปถ่ายทอดนำไปปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประโยชน์กลับมาสู่องค์กรนั่นเองและถ้าเป็นเบอร์สิบแหละครับพฤติกรรมที่แสดงออกก็คือเรื่องของ สามารถต่อยอด วางแผนให้ความรู้และถ่ายทอดได้ นะครับ พฤติกรรมต่อยอดของเบอร์สิบนั้นก็คือเรื่องของการที่มีองค์ความรู้แล้ว นะครับมีองค์ความรู้แล้วนะครับเราจะต้อง วางแผนให้ความรู้ถ่ายทอดสู่ทีมงาน เพื่อทีมงาน นำไปต่อยอดและตัวเราจะต้องต่อยอดทางธุรกิจให้ได้เช่น เรารู้แล้วว่า คู่มือวิธีปฏิบัติ A-Cash ตัวใหม่นะครับมีการเพิ่มวงเงินจาก ห้าหมื่น เป็นแสน เราสามารถต่อยอดเพิ่มองค์ความรู้ตัวนี้ได้โดยการถ่ายทอดให้ทีมงานรับทราบ และนำไปสื่อสาร เพื่อ หวังผลด้านการ โกรธด้านสินเชื่อได้ เห็นไหมครับนี่คือ อาการมองเรื่องของการต่อยอดวางแผนให้ความรู้และก็ถ่ายทอดให้กับทีมงานได้หรือถ่ายทอดให้กับ ผู้มีส่วนเสียได้ก็คือลูกค้าได้นั่นเอง นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะเบอร์สิบจะเป็นเบอร์ที่มองภาพรวมทั้งหมด เป็นคนคุม ทีมงานเพื่อตอบสนองลูกค้า นี่คือภาพรวมทั้งหมดครับของ ความเป็นมืออาชีพ เรามาทำข้อสอบกันครับว่าท่านจะเลือกได้ถูกต้องหรือไม่นะครับ ให้เลือกพฤติกรรมที่ตรงกับความเป็นมืออาชีพ นะครับว่าพฤติกรรมทั้งแปด พฤติกรรมหรือแปดช้อยตัวนี้มีพฤติกรรมใดตรงกับความเป็นมืออาชีพครับ หนึ่ง นวัดเปรียบเทียบข้อดีข้อด้อยกับธนาคารอื่นได้เป็นอย่างดี สอง กอบกุลปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างในการคิดผ่านมุมมองของลูกค้า สาม ณภาส่งมอบงานที่ได้รับมอบหมายได้ตามเวลาและคุณภาพที่กำหนด สี่ ป้อง ศึกษาห่วงโซ่คุณค่าของธุรกิจต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ห้า ออนจุกรมีส่วนร่วมในการแก้ไขความขัดแย้งภายในทีม หก อดิศักดิ์มักคิดแผนรองรับเพราะคิดว่าอาจมีเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดหมายเกิดขึ้น เจ็ด ปิติจัดลำดับความสำคัญของงาน โดยคำนึงถึงผลการปฏิบัติงานเป็นหลัก และ แปด กนกวางแผนการให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆให้กับทีมงาน พฤติกรรมใดครับตรงกับความเป็นมืออาชีพลองคิดกันดูครับ เฉลยนะครับ หวังว่าหลายๆท่านจะตอบถูก ข้อที่ถูกมีทั้งหมดหกข้อดังนี้ครับ นวัดเปรียบเทียบข้อดีข้อด้อยกับธนาคารอื่นเป็นอย่างดี ก็คือรอบรู้ธุรกิจมุ่งสู่เป้าหมาย โดยการต้องรู้คู่เทียบ สามารถ benchmark ได้กับอุตสาหกรรมของตนเองนะครับเพราะการรู้ข้อดีข้อด้อยก็คือเราจะมุ่งสู่เป้าหมายขององค์กรนั่นเองนะครับ สอง ณภาส่งมอบหมายงานที่ได้รับมอบหมายได้ตามเวลาและคุณภาพกำหนด นี่คือคือการมุ่งสู่เป้าหมายก็คือได้ตามเวลาและคุณภาพนะครับป้องศึกษาห่วงโซ่คุณค่าธุรกิจต่างๆอย่างสม่ำเสมอ ก็คือเรื่องของการใฝ่หาความรู้รอบรู้ธุรกิจนะครับ ต่อไปครับอดิศักดิ์มักคิดแผนรองรับเพราะคิดว่าอาจมีเหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดหมายเกิดขึ้น ก็คือการมุ่งมั่นสู่เป้าหมายนะครับนี่คือการ drive เพื่อมุ่งมั่นสู่เป้าหมายนะครับวางแผนรับกับเหตุการณ์ต่างๆต่อไปครับปิติจัดลำดับความสำคัญของงานโดยคำนึงถึงผลการปฏิบัติงานเป็นหลักคำว่าผลปฏิบัติงานชัดเจนครับคือมุ่งสู่เป้าหมายนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับกนกวางแผนการให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆให้กับทีมงานนี่คือเรื่องของการถ่ายทอดสื่อสารให้คำแนะนำเรื่องของการรอบรู้ธุรกิจนะครับก็น่าจะมีหลายๆท่านตอบถูกทุกข้อนะครับและอีกสองข้อล่ะครับกอบกุลปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างในการคิดผ่านมุมมองของลูกค้าคำว่ามุมมองของลูกค้าก็คือเรื่องของ feedback ยังจำได้ใช่ไหมครับ feedback ก็คือเรื่องของการแคร์ลูกค้านะครับการแคร์ลูกค้านะครับตอบสนองอย่างทันท่วงทีนะครับอ่านะครับเพราะอันนี้เป็นเรื่องของ Care for Customer และอีกตัวหนึ่งครับออนชุกรมีส่วนร่วมในการแก้ไขความขัดแย้งภายในทีมอันนี้ชัดเจนนะครับความขัดแย้งภายในทีมก็คือเรื่องของ Cultivate Collaboration นะครับหวังว่าทุกท่านหลายๆท่านจะตอบถูกนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ